บทที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตสูตร เอวัมเมสุกัง เอกัง สุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติกปิ อิสปะเตเนมะมิคะทาเยตตะละโขภควาปัจจวัคคิโกคิเย ภิกขุ อมันเตสิเทวเม ภิกขเว อันตาปภัชชิเตนะนะเสวิตัพพโยจายังกาเมสุสุมาการสุขัลลิกานุโยโคโหหิโนคัมโม โปทุชนิโกอทานอนาลิโย อนัตตสันหิตหิโตโยจายัง อัตตกิละ อัตตกิละมัทานุโยโคทุโขอนาลิอนาลิโยอนัตตสันหิโต เอเตเอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตอนุปปคัมอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสามยะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะภาษาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมยะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะจักวัตติ อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีอุปสมยะ อภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขาอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลิปิ ทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสาปิ ทุกขาอัปปิเยหิสัมปันโนโยโคทุโขปเยหิวิปโยโคทุโขยัมปัจฉิงนายัมปัจฉังนะละภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปุจจปทานานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวพุทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายังตัณหา โปโนภาวิกา นันทิลาคสหคตาตตระตตราพินิ พินิพินันทินีเสยทีทัง กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะตัสสาเยวะตตหายะ อาเสสวิรัคคานิโรโทจาโค ปทานิสักโคมุตติมุมุตติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโท นิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อเยเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันโตสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสมาธิสัมมาสัมมาสมาธิสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจังเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเจยันติเม ภิกขเวปุพเพ อนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจะสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังสมุ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติ เม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัพพัน สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัญจกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิ อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิอวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ ยะยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฏัง ทวทัสสะกะลัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังนะ สุวิสุทธัง อโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเวสเทวเก โลเกสามาละเกสพามเกสัสนะนะมนะพรามณิกายาปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิง โยยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ อีวัน เอวันติปริวัฏฏังทวทัสสะกะลังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิสาอัฏหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาละเกสพามเกสัสนะมนะพามณิยาปชายะสเทวมนุสสาสะ สายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจยาสิงญาณัญจะปนะเมเททัสสนัง อุทปธิอากุปะเมวิมุตตะ อายะมันเตมะ อายะมะมันติมาชาติ นติธานิปุปุนัพพะโวติ อินทมนาโวจาภควา อันตรมนา ปัญจวัคคียา ภิกขุภควันโตสา ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมินจาปนะ เวยากรณสมิง พัญญะ พัญญะ มาเนอายสมันโตโกนทัญญสา วิรชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปธิยังกินจิ สมุทัยธัมมัง สัมพันตยตัง นิโรธะธัมมันติปวัตเตติจะภควตาธัมมจักขุจักเกภูมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควาพาราณสียัง อิสิปเตนะ มิคาทายีอนุตตรังธัมมจักกังปวัตเตติตังอปวัตตติยังส สมเนนวาพามเนนวาเทวเนวนวา มาละเนวาพามุนาวา เกนิจิวาโลกัตมันติภูมิภูมานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานัง เทวนังสัทธังสุตวา ตาวติตังสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติสังทานัง เทวนังสัทธังสุตวายามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวา นิมมารตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมารตีเทวนังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตี เทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสาวัตตีนางเทวังสัทธังสุตวาพามกานิกายาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตังภควาพระนาสียังอิสิปเตนะ มิคาทายีอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติ อปปวิติยังสมณเนวะวาพามเนนวาเทวะเทเวนะ วามารินาวา พามุนาวาเกนิจะเกนะจิวาโลโลกัตเมนติอิเตหิ เตนะ คาเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพาโมโลกาสัตโตอัภ พุคัตคัจฉิอยัญจะทัสสหัสโสโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทีอัปปมโน จะโคคา โอคาโลโอภาโสโลเกปตุระโหสิปฏิกัมเมวะเทวนังยะเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสีวัตโภโกนทัญโย อัญญาสีวโตโภโกนทัญโยติอิติหิหังอายัตมันโตอายสมัมะโตโกนทัญญสะ อัญญาโกนทัญโยเตวนะ มะนามังอโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ สัมพุทโธวิชชาจารณาสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสารติสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิปโพวินยูหีติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุกลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณียโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกตวาบทที่สิบ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาเวอูปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริคาลุหูปัสมานังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทเทวะทัพสัพเพพยา วูปสเมนติมะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถัง อุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆ สังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ ลาโลคา วูปัสมันเตเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชรนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยสานกตาพุทธาเชตวามรังสวานังจตุสัจจาสพังละสังเย ปีวิงสุนาราสภาตันหังกราทโย พุทธาอัทวีสตินายากาสัพเพปติโตไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปติโต ไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากาโลหะทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัตถคิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิง โมคคัลลโนจวามะเกทักขินีสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุลากัสสโปจามหานาโภภาสุงวมโสตเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสิจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสี คุณากาโรปุณโรอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจยิเมชตานาลาเถติลกามามาเสสาสิติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทธาคินีเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเม อังคุลิมาลกังคาทโมละปริตัญจะอาถานาทิยสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปกาลิสันติตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภายหิรัจยัมตุปัตตวา อาเสสาเวนยังยันตุอนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเลชินปัญชลมัจยัมหิมาวิหารันตังมหิตะเลสภา สัทธาปเรตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิจิมันโตชุติมันโต ชินานุภาเวนะชิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจรามิชินปัญชเลติ บทที่สิบสี่ พาหุงสหัสสะบทสวดมหาสมหาบทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสามาพินิมิตสาวุทันตังสีเมขลังอุติตโครสเสนมลัง ทานาทิธรรมาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชยมังครานิ มาลาติเลกมพิยุติสัพพลติงโอนัมคะปนาคาวกมัคขมัทัตถายักขังขันติสุทันตวิธินา ชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ นาคาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวาคิจักกวัสนีวัสุทารุนันตัง เมตัมภูเสกาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ อุคิตะขักมะ ขักขมาติหัตถาสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังชตมโนชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ กตวานะกัตถมุทลังอีวา กัปพีนินยาจินจายาทุตถาวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาเทเกตุงทวาทาพิโลปิตมนังอติมัตตภูตัง ปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ โนถาปันนานาภุชคังวิพุทธังมหิติงปุเตนะเพเถระภุชเคนะ ธรรมปยันโตอิทูปเทสาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขขหาทิฏฐาภุชเคนะสุทัตตหัตถังธรรมัง วิสุทธิชุติมิตถิภกานัง ญาณาคเทนะ วิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละคัตถายโยวจโนทินาทิเนสรเตมตันที อิตวานะเนเนกวิวิตานิจุตปะจุตปะ จุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยานโลสปัญโย มหากรุณิโก หิตายะปะสัมภปนินางปุเรตวะปรามีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม สัพพมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนัทวัฒโนเอวังตวังวิโชโหยิชยาสุ ชยมังคะเลอปาราชิปัลลังเกสิเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังปะอัคคปัตโตปโมทติสุมัคขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตัง สุขโมสุโมโตจัสุยิทังพระมังจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังกถาขินังปะมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตันเทปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสนีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนเนภวันตุปุชิตาโสถิงกโรนเตเท วิหารมัทเลเทราจะมัชชานวเกกาจะจะภิกขโว สารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจาเทสานิคมา จะอิสราสมสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธาเยปิจะอันทสัมโภภวา สังเสทาชตาอัทโวป ปปาติกาเนยานิกังธรรมวรังปฏิจจะเต สัมเพปิสัมเพปีทุกขโส ทุกขสะกรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคราสังโฆโหตุจะ จะสะมะโควะ อัฏฐาจะหิตวาจะเอเออัมเหรักขันตุสัทธัมโมสัพเพปีธัมมจะธัมมจาริสโน วุฒิงสัมปานุเปนุเยยามะธัมมาริยะอริยะ อริปะเวทิตาสนิปะโหนตุสัพเพปีปนิโน ปนิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปวิชันตุกาลีเทโวปวัสติวุฒิมหายายวายาสัตตานัง สมิทธังเนตุเทเมทัสนิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตา เทวตาอุโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาสุขปัตตาจนิสุกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาตาจะอัมเหหิสัพพะสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวนุเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธายะทานังทนันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวะภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตายะตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรา โหนตุธรรมสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโหนตุโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอหันตานันเจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรันตา อรหันนันตา ตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันโต ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันนัน อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส รักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง พลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังวันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และบทพระคาถาเหล่านี้ ขอความสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลสามสิ่งที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ